นั่นน่ะ
โอ้ขาลือไปน่ะจะไปนี่มาน่ะโดนม้าถีบน่ะ
หลังจากตีหนึ่งข้าข้ามีธุระด่วนนะ
ท่านพี่
ว่าไงท่าน
อืม
ข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาท่านน่ะ พอดีที่เรานัดกันตีหนึ่งแปซิฟิกใช่หรือ
อืม
ให้ให้ท่านสกายเลือกเขามาคุยกับท่านพี่ดีหรือไม่
เปล่า
อืมมาข้า
ท่านท่านคุยกับข้าส่วนตัวได้หรือเปล่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสม
ใช่แล้วล่ะ
ข้าว่าน่าจะไม่ไม่เป็นไรหรอกท่านเพราะสุดท้ายน้องๆของข้าก็ต้องรับรู้เหมือนกัน
พอดีข้าข้าข้าน่าจะทำสงครามกับท่านไม่ได้แล้วแหละพอดีข้าติดธุระด่วนที่โลกอนาคตอะนะ
โว
มั้น
แย่ชะมัด
ก็ ท่านพี่ก็อยากจะให้ข้าเสียเวลาท่านสกายเลอร์ไปสิท่านพี่
ข้า ใช่ท่านอยากได้อะไรล่ะ เพราะถ้าข้าข้ามายิงใช่หรือเปล่าข้าก็อาจจะทำให้ท่านไม่ได้สัมผัสของสงครามอ่ะเพราะข้า
ใช่แล้วล่ะ
อาจจะมากัน วันนี้ข้ามาตอนห้าทุ่มน่ะสี่ทุ่มห้าทุ่มข้าก็มายิงกับพวกท่านอยู่พักหนึ่งอ่ะข้าก็ต้องรีบออกไปต่ออ่ะ
ใช่แล้วล่ะ
แล้วหลังจากแล้วข้าก็รอท่านจนถึงตีหนึ่งถึงตีสองใช่หรือเปล่าท่านก็น่าจะไม่ว่างมา
วันนี้ข้ายิงกับใครมานะท่านน่าจะมีชนเผ่าเรียกว่าใช่แล้ว
ข้าข้าข้า
ใช่ใช่
ล่ะใช่แล้วล่ะ
ข้ากับน้องข้านะ
แต่ว่าพรุ่งนี้มันข้าอาจจะมีธุระเรื่องแบบศึกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยท่านน่าจะไม่ได้ค่อยเจอข้าข้าเลยอยากจะ ถามว่าท่านจะโอเคหรือเปล่าถ้าท่านไม่โอเคข้าเลยอยากจะขอจบท่านก่อนอะจะได้ไม่ทำให้ท่านเสียเวลาด้วยอ่ะเสียมูดอ่ะ
อืม แล้วท่านคิดว่าท่านจะ ให้ข้าเสียเวลาพวกข้ายังไงอะ
คงเป็นเงินแหละแต่ว่าท่านพี่จะเรียกค่าเท่าไหร่ดีล่ะ
ข้ามีช่วยท่านพี่หมื่นเหรียญนะท่านพี่
ได้เลยอะ
ข้าว่าข้าขอขอครึ่งหนึ่งที่เราเดิมพันก็ได้ท่าน
แสนเหรียญเลยท่านพี่
ใช
โอ้อีกหน่อยได้ไหมท่านพอ
่
สักห้าหมื่นได้หรือเปล่าอ่ะ
เราเริ่มไม่ไม่ไม่ถึงวันเลยนะเพราะข้ามีกันเงินไม่เยอะนะไม่เคยทำงานกันเลยนะ
อืม พวกท่านรู้ไหมพอพวกข้ารู้ว่ามีสงครามกับพวกท่านแบบไม่มีวันสิ้นสุดพวกข้าต้องขายของที่จะไปทำเกาะทำนู่นทำเนี่ยมันเยอะอะท่านข้าต้อง
ข้า
ใช่
เสียเสียทั้ง
เข้าใจ ข้า
แล้วเขา
ของเสีย
เขาจ้าง
ข้า
ทั้งอะไร
มือปืนมาด้วยเนี่ยจ้างมือปืนมาแพงด้วย
ใช
อะไร
่
มือปืนมือปืนอะไรหรือท่าน
ถือว่า ถือ
เขาจ้างผมมาเข้ากลุ่มไงมาลบกับ
ถือว่าข้า
โอ้ช่าง
เคยเป็น
พวกคุณน่ะ
ช่างเถอะท่านเอาท่านพี่คุยนะ
มิตรกับท่านครั้งหนึ่งครั้งนี้ข้าขอได้หรือเปล่าท่านพี่สักห้าหมื่นเหรียญอะ
เพราะว่าครั้งนั้นที่เรามีนี่เรากันเราก็น่าจะคุยกันดีนะใช่แล้วนะ
เราก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้วนะท่านสกายเลอร์
ข้ารู้แต่อย่างที่ท่านบอกอะสงครามมันก็คือสงครามอะ
โว้ฉันว่าแล้วก็ท่านต้องพูดคำนี้ออกมา
โอ้โห
ไม่ไม่ก็พวก
ฉันว่าแล
ก็พวกท่านพวก้ท่านพูดมานะ
วเดี๋ยวจะคิดไว้แล้วล่ะ
ใช่ พวกท่าน
ท่านพี่ไม่น่าปากพร่อยไปเลยนะท่านพี่
เออ <laughs> ว่าใครจะรู้ว่ามันจะเกิดเหตุตากเล็ก
ใช่
ใช่ของข้ามันเป็น
แต่ว่าก็เขาให้กูถ้าถ้าสมมติมีก็ท่านก็ถามเวลาเขาอะไรนะท่านพี่ถาม
อุบัติเหตุนะในโน่นข้างหน้า
ถ้าถ้าท่านถ้าถ้าท่านจะเอาข้าข้าช่วย
เวลาเขาสิ
เงินค่าค่าค่าพูดกับท่านพี่ตรงๆนะค่ามีทั้งตัวห้าหมื่นเหรียญกับน้องค่าอีกหมื่น
ค่าอีกหมื่นเหรียญ
หกหมื่น
ข้าช่วยเจ้า
ท่านพี่ก็
แต่ว่าค่าค่าต้องรอสหายข้าซึ่งมันข้าไม่รู้ว่าสหายข้ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะสิข้า
ได้ อ่า
โอ้ถึงมียังมีปืนไม่ครบเลยท่านพี่ก็พูดเขาไปตรงๆไม่ต้องอายหรอก
ตามตัวมันไม่ค่อยได้ อืม ใช่
อืมนั้นข้ามีตัวเลือกให้ท่าน
ที่ข้าขอท่านห้าหมื่นเหรียญได้ท่าน
สองตัวเลือกนะท่าน หนึ่งเงินหนึ่งแสนเหรียญ
ได้ท่าน
สองเงินห้าหมื่นกับปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
ท่านจะเอาอะไรนะ ปืนอะไรนะท่าน
ปืนลูกซองหนึ่งกระบอกกับเงินห้าหมื่น
ลูกซอง
ลูกซองอะไรหรือ
ลูกซองอะไรท่าน
อ่า
เซมิอ่ะท่านเซมิก็ได้
semi-auto ก็ได้นะมันถูกๆอ่ะ
ใช่
เซเซมิแล้วแต่ท่านพี่นะข้าไม่มีเซมิท่านพี่มีเซมิหรือเปล่าได้ข่าวว่าแลกกับท่านสตีมาน่ะ
มันมันไม่รู้ว่าใช่กระบอกนี้หรือเปล่าท่านพี่
โอ้ท่านพี่เจ็บอยู่น่ะมันไม่เห็นน่ะรอก่อนน่ะ
ให้ได้หรือเปล่าวะกระบอกเนี้ย ใช่หรือเปล่า
โอ้น่า
เอาท่าน
ใช่
ใช่นะ
พี่มา
ใช่กระบอกนั้นแหละ
ได้งั้นข้าข้าให้กระบอกนี้ท่านก็แล้วกันพอดีข้าอาจจะไม่ได้
ใช่เลยท่าน
พอดีมันมันมันแต่งด้วยนะท่านกระบอกนั้นน่ะท่านลองหยิบมาดูก็ได้นะ
จับปืนอีกยาวนานเลยอะ มันข้าแต่งเป็นสีฟ้าท่านน่าชอบนะท่านสกายเลอร์
เพราะชื่อท่านสกายนะมันแปลว่าท้องฟ้านะท่าน
อืมได้ท่าน
ได้ท่านข้าขออภัยด้วยนะอาจจะทำให้ท่านเสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์อ่ะ
ใช่ทำให้ท่านตื่นเต้นแล้วก็ไปเตรียมของเตรียมอะไรมาน่ะใช่แล้วล่ะ
ดีข้ามีเหตุสุดวิสัยจริง
แล้ว ท่านน่าจะลืมอีกอย่างอ่ะท่าน
ๆว่ายังไงอ่ะ
ข้าขอเพชรให้น้องข้าคืนได้ไหม
เอาเพชรเก๊กแกคืนเข้าไปสี่เมตรสี่เมตรอ่ะ
โอ้ให้ตายเถอะ ได้เลยข้าต้องไปเอาที่บอร์ดนะท่านข้าไปเอาก่อนนะ
โอ้ท่านเอาอิ่มเลยเนี่ยท่าน
เออ
อ่าท่านดีดีเย่
คุณเก็บไว้ใช้ก็ได้คุณสุภาพบุรุษ
จ้ะ
ท่านพี่แล้วท่านพี่ได้เอาเงินมาหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไร
เอาเงินท่านท่านไปเอาเงินมาให้ข้าด้วยก็ได้นะท่าน
เท่าไหร่ท่าน
ห้าหมื่นนะท่านอย่างที่ข้าข้าบอกท่านอ่ะ
ท่านบอกว่าซองหนึ่งซองหนึ่งกระบอกกับเงินห้าหมื่นหรือ
ใช่ใช่อัน
ใช่
ใช่ท่าน
นี้คือหนึ่ง
บอกผมนะ
สักสองหมื่นได้หรือเปล่าท่านพี่
หนึ่ง
โอ้ห้าหมื่นเธอ
อืมไม่ได้หรอกท่าน
ค่าเหลือทั้งตัวสองท่านเหลือไว้แค่ค่าใช้ชีวิตหน่อยเถิดท่านพี่ชาย
อืมก็ท่านบอกมีอยู่มีอยู่ห้าหมื่นแล้วน้องท่านอีกหมื่นหนึ่ง
ก็ใช่ก็ งั้นงั้นสองหมื่นห้าได้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่ได้ท่าน ห้าหมื่นแหละท่านแล้ว
ถ้าลองใช้เงินอ่ะให้ข้าได้ไปต่อได้ไหม่ล่ะข้าอยากอยากไปหา
ใช ท่านรู้ไหมค่ารับรับรับเงินแดงที่จะมาทำเกาะที่สู้กับพวกท่านน่ะกี่ร้อยตัวค่าหมดไปเยอะ
เล่นอ่ะ สนุกสนุกอ่ะ
งั้น
มากเลยอะ
โอ้ดีนะไม่ดีดีนะไม่มีคนคนซื้อนะท่านท่าน
ค่าขอสักสี่หมื่นได้ไหมค่าค่าขอหมื่นหนึ่งได้หรือเปล่า ขอเก็บไว้หมื่นหนึ่งอ่ะ
ท่านคนไหนหรือท่านรีรีรีวายหรือ
หรือว่า ถ้าท่านหายกันครั้งนั้นได้หรือเปล่าอะท่านกาเดอร์
ใช่นะ
ข้าขอโทษด้วยนะ
ได้ท่าน ข้าช่วยเจ้าก็ได้สี่หมื่น
โอ้ได้แล้ว
ได้ครับแล้วแกไปกดเงินมาหมื่นหนึ่งฉันมีอยู่สองหมื่น
โอ้ฉันมีหมื่นหนึ่งท่านพี่
แกต้องให้ฉัน
โอ้ได้เลยนะ
หมื่นหมื่นกับห้าร้อยอ่ะฉันมีอยู่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ท่านพี่พูดอะไรวันหลังก็ระวังคำพูดตัวเองด้วยล่ะ
<laughs> ยัง ยังขาดอยู่เกรขาดอยู่ขาดอยู่ห้าร้อยได้หรือเปล่าท่านพี่
ท่านท่านท่านใช่ไหมเนี่ยที่ท่านใส่ หัวสีทองอ่ะ
โอ้ โอ้ค่ะไม่ไม่
ข้าจำเสียงเจ้าได้
ของข้ามันเป็นยอดมิจฉาชีพอะ
แต่แต่ว่าฉัน
อืมที่ใส่ท่านใส่หน้ากากสีทองอ่ะ
โอ้
ข้ามีไป
ข้าจำไม่ได้
อื
เรื่อยๆแหละ
แล้วนะมันนานแล้วนะท่าน
ม ข้าน่าจำเจ้าได้
ท่านพี่ครบหรือไม่นะโอขาดเท่าไหร่นะข้ามีนะห้าร้อยใช่หรือไม่ท่านพี่
ห้าร้อยเอ้ยแป๊บแป๊บนึงนะข้ากำลังท่านนะส่งห้าร้อยให้ท่านสกายเลอร์ละ
พวกท่านมีสงคราม โลกอนาคตเหรอท่าน
ใช่ท่านสงครามใหญ่ศึกใหญ่เลยล่ะ
โอ้สงครามอะไรข้าพอจะรู้ได้ไหมอ่ะ
โว้ยมันเป็นสงครามนกเหยี่ยวนะเรียวเซนนะท่านถ้าท่านพี่ก็เคยเจอกันอยู่นะในโลกอนาคตอ่ะ
อ๋อ โอ้ใช่เหรอท่าน
โอ้
ใช่ข้าชื่อนิกกี้เรียวเซนอ่ะ
โอ้อะไรของท่านเนี่ยท่านพี่ท่านพูดถึง
ท่านกับพี่ท่าน
อ๋
อะไรหรือ
พี่อ่ะข้าเคย
อ๋อหมายถึงฉายาเหรอหมายถึง
อ
ฉายาข้าท่านพี่
ฉายา
วิญญาณน่ะวิญญาณน่ะ
เราเคยเจอกันที่
อ๋อนิกกี้เด
สาขาธุรกิจ
อื
แล้วท่านเคย
<laughs> เออท่านพี่
ม อ๋อ
แล้วท่านเคยเจอปีปีศาจไอ้นี่หรือเปล่าล่ะสเก็ตแลนด์อ่ะ
โว้ให้ตาย
อ๋อเจอ
ข้าเคยเจอท่านส
เถอะ
เจอกันอยู่
เก็ตแลนด์ตอนยังไม่เป็นปีศาจตอนยังเป็นมิตรกับข้าอยู่เลยตอนนั้น
โอ้ย
โอ
อ๋อข้าจำ
ตอน
้
เจ้าได้แล้วทำไมเจ้าไม่บอกข้าตั้งแต่แรกอะ
ได้เลย
โอ้
ท่าน
ข้ารู้ว่าเป็นท่านข้าก็อยากมาท้ากับท่านเท่านั้นแหละท่านพี่
อ๋อ
ท่านพี่
ตอนนี้น่าจะตายแล้วนะท่าน
<laughs>
<laughs>
ได้เลยท่านพี่ไว้เจอกันอ่ะ
ได้ได้ไว้เจอกันท่าน
ขอบคุณท่านมากที่เมตตาจบสงครามกับข้า
ขอบคุณท่านมากขอบคุณ
พวก
เจอ
ท่านมาก
พวกพวกท่านมา
กันนะ
ได้
กันหมดเลยเหรอท่าน
มีแค่ข้ากับสองสามคนเท่านั้นแหละที่มาเล่น
อ๋อ
ใช่แล้วล่ะ
เอาไว้เจอกันท่าน
ไว้เจอท่าน
เจอกันท่าน
เจอท่าน
เจอครับ
ได้ได้ท่าน
ขอโทษขอโทษด้วยนะวันนี้นะ
ขอโทษขอโทษเหมือนกันท่านข้าขออภัยด้วยท่าน
ไปทุกคนด้วยนะมันเป็นแค่เพียงอารมณ์ในสงครามนะคะไม่ได้ตั้งใจเลยทุก
เช่นกันนะเช่นกันนะ
ได
ท่านเลย
้
ขอโทษ
ท่าน
ท่านที่โดน
เจอกัน
ทีนะ
บิดด้วยมันเป็นแค่ความสนุกของพวกข้าข้าขออภัยอ่ะ
สหาย โชคดีนะสหาย
เจอกัน
อ่าท่านเอาเอาปืนของข้าไปเอาปืนของเขาไปอ่ะ
เอาไว้ท่าน
หาย
ถือถือซะว่าศึกสงครามนี้ข้ารับท่าน
สหาย
โอ้ข้างั้นข้าไปนอนละ
มาแล้วท่านก็เอาปืนมา
ตอนนี้ท่านพี่เอาโบะให้ข้าก่อน
ได้ท่าน
แต่ข้าจะไปทำแหละละ
ท่านเข้าโรงนอนท่านเข้าโรงนอนแล้วเหรอ
ท่านเราท่านเราเราไปบู๊เราไปบู๊ธนาคารก่อนไหม
ท่านไทเลอร์
ใช่
ข้าอยากยิงแต่ว่า
รอแมนอยู่เนี่ย
ข้าจะไปบูมากเลยอ่ะ
มันไม่มีอะไรให้ยิง
นี่ไงนี่นี่
อ่าเนี่ย
ไหนไหน
นี่
อยากยิงอยู่เนี่ย
ไหนท่านอยู่ไหนน่ะท่าน
รถเนี่ยท่าน
นี่นี่ข้างหน้าข้าง
รถเนี่ย
อ่าท่าน
หน้าท่านพี่อ่ะ
ธนาคารรถอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วท่านท่านพี่ได้เงินไปใช่หรือเปล่า
รอแมน
ใช่ใช่
แล้วท่านพี่เอาไป
ยืนอยู่ตรงนี้เลย
ทำโบนะ
โอ้ได้ท่านอ่ะ
เนี่ยยืนอยู่หน้าท่าน
ได้เลยพี่
ท่านดีดี
ให้ท่านดีเจถือลูกซองไว้
แล้วคุณจะใช้ปืนอะไรเหรอสุภาพบุรุษ
อ่า ท่านท่านเอาลูกซองไปเอ้ยเอาลูกซองไปแล้วท่านเอาไอ้ เฮลี่ไหมค่ะ
ได้เลย
ท่านท่านสกายเลอร์
ว่าไงท่าน
ลองลองงัดธนาคารรถไหมท่าน
ได้ท่านอยากได้อะไรข้าก็จัดให้ท่านได้อยู่แล้ว
ไปสิ
แต่มันเล่นได้มันเล่นได้ไม่ถึงเจ็ดอ่ะ
ก็เล่นห้าคนก่อนก็ได้ท่านเราก็ไปดูท่างัดได้เราก็ออกสองคน
ใครจะออก
เอ้ยข้าว่าข้าว่าชวนเผ่าต้องไม่ออกนะ
ใกล้ๆอย่างเดียว
ไปแล้วชนเผ่ามันได้กี่คนล่ะ
ใช่ สองคนไง
ได้สามท่าน
สาม
ถูสามเลยหรือ
ตอนนี้เรามีกี่คนนะเจ้าชนเผ่าอ่ะ
มีแค่
ข้าว่า
สองใช่ไหม
สองนี่
ข้าว่าลองไปดูก่อนถ้าได้ก็ค่อยออกสองสองคนท่าน
เรามีสามเรามี
ได้ท่าน
ไม่มันต้องมีตัวประกันด้วยนะท่าน
สามแล้วชนเผ่าอ่ะ
มีตัวประกันหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยข้างหน้ารอแมนใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่ใช่พวกรอแมน
ใช่แล้ว
โอ้
มายืนรอรับเคสอยู่น่ะได้ใส่เลยท่าน
โอ้มีกี่คนนะท่าน
พอดี
หนึ่งสองสามสี่
เอางี้เราเดินเข้าไปหาเรื่องมัน
สี่
ข้า
ดีกว่า
ถึงห้า
อย่าเลยท่านเดี๋ยวมันจะเป็นสงครามเยอะ
ใช่เหรอท่าน
โอ้โว้โว้
ข้า ข้าว่าเราเราอยากปะทะเราลองไปขุดขุดก่อนไหมท่านไปขุดไอ้นั่นไหม
สามแยกรถเดี๋ยวท่าน
สุสานน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ยเนี่ยท่านท่านแต่ว่าที่ธนาคารมีมีคนอยู่หน้าอ้าวใครขี่ม้าไปแล้ว
เอาไหม
มาเดี๋ยวข้าไปหาให้
เรา
ไปหาคนมาท่าน
เราไปหาได้ง่ายตัวกันน่ะ
ธนาคารเรียกว่าท่านนะ
น่ะคาเบลน่ะท่าน
อ๋อนิกกี้ เออทำธุรกิจอยู่มันเคยนี่อยู่ที่วอตกับพี่นิกกี้อ่ะ
โอ้ไม่มีเลย
ได้ให้ได้แค่ห้า
ต้องมีตัวประต้องมีตัวประกันนะถ้าไม่มีตัวประกันตั้งสี่ห้านะ
มัน
ข้าเพิ่งรู้นะเมื่อกี้นี้
มัน มันขึ้นหนึ่งงานไม่เพียงพอ
หน่วยงานไม่เพียงพอก็ไม่ได้แล้วไปดีกว่า
ใช่ไม่ได้ท่านเราเรา
ไปไปไป
ไปไปไปหลุม
เราไปไป
ไปเอเมเรต
ศพเดี๋ยว
ขุดหลุม
เอเมเรตเอเมเรต
ไปไปไม่ได้
เอ็มอะไรอะได้ท่าน โอ้เมื่อกี้สหายของข้าเองน้องน้องข้าเองนั่นน่ะในโลก
แล้ว
น้อง
อนาคต
คุณเรียกมา
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
จะเยอะเลยนะ
ชื่อนิกกี้เดย์นิกกี้เรียวเซนอ่ะท่านเขา
โอ้แต่มันปากแจ๋วแล้วข้าจะมาถ่วงน้ำเมื่อ่เช้าน่ะ
ใช เขาเป็นเขาเป็นหัวหัวอยู่เรียวเซนนะท่าน
ข้าไม่สนหรอกท่านพี่ข้าก็หัวหัวได้มันนี่ เออ
โอ้ป่าท่านป่าไปกันดีกว่า
โอ้โห